ทำไมต้องลงแบบนี้เนี่ยผมไม่ชอบคนแบบนี้เลย ไม่ชอบคนแบบนี้เลยคือเนี่ยเขาให้ด้วยความเจตนาที่บริสุทธิ์กันทั้งคู่ ให้ด้วยความรักความเอ็นดูความเมตตาอยากให้คนที่เขา รักเนี่ยได้ใช้ของดีๆก็แค่นั้นแต่คนที่ไม่ได้ให้เนี่ยไปพูดว่า ไปคิดซะว่าเขาต้องให้เพราะ หักหน้าใครบางคนให้เพราะหมั่นไส้ใครบางคนคุณน่ะได้ร่วมกับเขาสักบาทไหมฮะคุณได้ร่วมกับเขาสักบาทไหม ได้ร่วมกับเขาสักบาทไหมแต่ไปคิดในสิ่งที่เขาให้ ทับหน้าเขาให้เนี่ยเขาก็อยากให้นุ่นได้ใช้ของดีๆมันก็เป็นสิ่งดีๆเขารักนุ่นรักก็คือรักถูกต้อง แล้ว คุณไปคิดไปลงแบบเนี้ยว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าสะใจจังเว้ยอ้าวแล้วคนที่ให้หนูรู้สึกไงอ่ะเขาต้องคิดดีว่า เอาการที่ฉันให้ของหนูไป มันมีปัญหาหรออ้าว แล้วผลเสียอยู่ที่ใคร ผลเสียอยู่ที่หนูป่ะ หนูก็ไม่ได้คนที่ให้ก็รู้สึกไม่ดี ใครจะอะไรก็ได้อย่ายุ่งกับทับหน้าอย่าเอาทับหน้ามาออกหน้าอย่าก็ถูกปะล่ะก็ทับหน้าเป็นคนให้ iPhone 17 นุ่น แล้วเขาก็ลงเลยว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า คืออะไรอ่ะ เนี่ยคือมันดูแบบ คุณแม่ง ไม่ได้ร่วมกับทับหน้าสักบาทด้วยซ้ำแต่มีสิทธิ์อะไรไปแบบแทนที่จะลงแบบเป็น FC ที่น่ารักเนาะดีใจจังเลยนุนุ่นได้รับ iPhone 17 ทั้งคู่เลยน่ารักมากๆอะไรแบบเนี้ย ทำไมไม่ทำอ่ะ FC ที่ดีเขาก็ทำ แต่ FC แบบเนี้ยคืออะไรทำน่ารักทั้งคู่ถูกต้องครับ อ่ะทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ ถูกไหม ทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะใช้ชื่อนุนุ่นด้วยซ้ำ ถ้ารักจริงจะไม่ทำให้ไม่ให้ใครได้รับผลกระทบถูกต้อง คือเราไม่ได้ให้ เราเป็นคน FC ธรรมดาเราไม่ได้ให้ นุไม่ได้ให้นุ่น ถึงเวลานุนุ่นได้รับแต่ไปโพสต์แซะคนที่ให้นุนุ่นมันไม่แฟร์กับคนที่ทำงาน มันไม่แฟร์กับคนที่เขาทำประโยชน์ ถูกปะ คนที่เขาทำประโยชน์อ่ะมันไม่แฟร์ถูกไหมอ่ะทุกคนนี่พูดในสิ่งที่ถูกต้อง เลย เรากรีดบ้านแทบแตกโหขอบคุณมากครับผมก็ดีใจเหมือนกัน ไม่ถ้าไม่ทำถ้าทำไม่ได้อย่าไปว่าใคร ประสาทจริง เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนไปบล็อกเลยแล้วก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราอีก คือลงอะไรแต่แบบว่า ไม่สร้างสรรค์อะผมไม่ชอบแล้วเวลาเราเหนื่อยงานมาเราไปเจอแบบนี้แบบเฮ้ย คือเรื่องแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะเว้ยกับการที่ เขาให้อะไรกับศิลปินอะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆต่อให้จะมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่กับเรื่องที่ดีมากๆอะยังมีปัญหา ยังสร้างปัญหา งั้นก็ไปนอนดู YouTube เลยไม่ต้องมาดูพวกเราแล้ว คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้กัน iPhone เนี่ย เราไม่รู้นุ่นไม่รู้ ไม่รู้ด้วยซ้ำ เราก็ดีใจทุกคนก็ดีใจที่อยู่หน้างานก็ดีใจกันหมดทุกคนร่วมยินดี แต่ว่าทำไมถึงต้องไปแซะคนที่ให้ หรือไปสะใจกับการกระทำที่ของคนอื่นที่มันบริสุทธิ์อะคนอื่นเขาให้พลักแต่เราไปสะใจซะแล้ว เดี๋ยวผมจะบล็อก2คน ก็คือคุณพิษอะไรเนี่ย แล้วก็คุณตัวจีผมจะบล็อกแล้วเป็น FC นี่แหละแต่ว่า ทำตัวไม่ดีก็จะเห็นกันเลย แล้วผมก็ไปเม้นบอกว่างั้นก็ เชิญโพสได้ตามสบายเลยแต่ผมแบบนี้เลย แล้วผมก็ไปถามเขาเขาก็ไม่ตอบนะ คือในวันที่เขาลงว่าชีเซิร์ฟอวยยศให้เลยจ้า คือวันที่ผมได้ iPhone แล้ว เมื่อ20 ชั่วโมงที่แล้วเขาลงว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า มีอยู่จริงคิคิสะใจจังโว้ยมันโว้ย นะ ผมก็ไปถามเขาว่าอะไรหรอครับ แล้วผมเม้นไปตั้งแต่เมื่อคืนเขาไม่ตอบ ผมก็เลยบอกว่า ตอบเม้นด้วยนะครับ ว่าโพสต์คืออะไรขอเรื่องจริงนะครับเขาบอกว่าไม่ได้เอ่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครนะครับบางทีก็คิดอะไรได้อยากโพสต์ก็โพสต์ไม่ได้พาดพิงอะไรถึงใครรู้เป็นอะไรหรือเปล่าถึงมาถามแบบนี้ผมเป็นแน่นอน